เอาละครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับอุ้มเมอร์ Channel นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำรายการวงล้อมรณะในเกม Free Fire นะครับซึ่งเราก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม วงล้อนะครับวงล้อแรกเนี่ยก็จะเป็นปืนช่องหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นปืนจำพวกที่แบบว่ายิงไกลนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ เค ปืนแบบจำพวก เอ อาร์ ทุกคนแบบยิงไกลนะครับส่วนวงล้อที่สองของเรานะครับก็จะเป็นปืนที่แบบว่าเอาไว้ชาร์จระยะใกล้นะครับก็จะมีลูกซอง ยู เอ็ม พี แล้วก็ snipe นะครับผมใครได้ snipe ก็ถือว่าซวยไปนะครับและก็วงล้อที่สามนะครับเราก็จะมีปืน Uzi ปืนฮิวซองพกอะไรแบบนี้นะครับอยู่ในช่องสามนะครับแล้วก็ปืน อาร์ พี จี นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยตารางมันเต็มอยู่ไงทุกคนและวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเกมวงล้อกันครับซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันแรกเนี่ยก็คือคุณเจนั่นเองครับผมหรือว่าท่านเจนะครับเพื่อนของผมครับตบมือ ขอเสียงพี่เจหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
พี่เจพร้อมที่จะเข้าสู่วงล้อเกม Free Fire แห่งมรณะปืนนี้หรือยังครับพร้อม
พร้อมมากเลยครับพร้อมมากเลยครับ
อ๋อพร้อมมากเลยนะครับดูจากเสียงไม่น่าจะพร้อมเลยนะครับพี่เจครับคิดว่าพี่เจจะได้ปืนไหนครับลองทายมาสิ
เฮ้ยพร้อมอยู่แล้วระดับกู
ไม่ไม่ใช่ครับพี่เจคิดว่าพี่เจจะได้ปืนไหนครับผมอยากจะรู้ไงว่าแบบเจเจเนี่ยจะเป็นนักทายดวงที่แบบว่าแม่นหรือเปล่าไง
กดเลย กดเลย
เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเราต้องอธิบายกติกาก่อนนะครับผมจะอธิบายกติกาให้ฟังนะครับกติกาของเราก็มีอยู่ว่าถ้าผู้เล่นนะครับสุ่มได้ปืนไหนในแต่ละวงล้อนะครับต้องเล่นปืนนั้นเท่านั้นนะครับเช่นสุ่มได้ปืน เอ เค นะครับก็ต้องหยิบ เอ เค นะครับทั้งเกมนะครับและถ้าลงมาเจอปืนอื่นที่ไม่ใช่ เอ เค นะครับห้ามฟาร์มเด็ดขาดนะครับก็คือถ้าไม่เจอ เอ เค ทั้งเกมก็คือห้ามหยิบเลยครับช่องไอเทมปืนหนึ่งก็คือว่างไปเลยพี่เจพอจะเข้าใจกับกติกานี้ไหมครับผม
เข้าใจนะครับ
โอเคครับงั้นเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวงล้อปืนที่หนึ่งพร้อมหรือยัง
ตุ่มเลย
มา
จำพร้อมอยู่แล้ว ระดับกู
พี่เจจะได้กงล้ออะไรครับผม เอ็ม สิบสี่ โอเคครับผมเจเจได้
เออ
เอ็ม สิบสี่
เฮ้ยสบาย
นะครับพร้อมมากปืนนี้ไหวปะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ปะ
ไหวไหวไหวได้ได้อยู่ต้นเกมหาหาง่ายอยู่
โอเคปืนนี้ เอ็ม สิบสี่ มาต่อที่ปืนชาร์จของเจเจครับเจเจจะได้ปืนอะไรไป มีปืนที่แบบว่าภาวนาอยากได้ไหมท่าน
อ่า
เฮ้ย โอ้มันได้ของดีว่ะมันได้ซองควงเชื่อ
เฮ้ยได้อยู่แต่แม่งหายากชิบหาย
โอ้โห ใช่ใช่เอ้ยแต่หาง่ายนะเฮ้ยผมลืมบอกไปนะครับคือถ้าผู้เล่นสุ่มได้ปืนไหนแล้วนะครับปืนนั้นจะถูกลบออกจากช่องวงล้อสุ่มของเรานะครับเช่นเจเจสุ่มได้ปืน
หาง่าย
เอ็ม สิบสี่ นะครับปืน เอ็ม สิบสี่ เนี่ยก็จะถูกลบนะครับแล้วก็ซองควงก็จะถูกลบด้วยนะครับผมจริงๆคือทุกคนดูนะซองควงมีอันเดียวในช่องเว้ยคือแบบเป็นของที่แบบว่าแรที่สุดเลยเว้ยและเจเจสุ่มได้เฉยอ่ะโอ้โหแม่งพกมากับบุญจริงๆว่ะปืนวงล้อที่สามครับพี่เจจะได้ปืนอะไรครับผมในช่องสามของพี่เจเฮ้ย
คน อย่าเอาปืนสลิงมาได้กัน
ไม่มีปืนสลิงอ่ะดิอ๋อได้ปืนฮิวว่ะ
แม่งหายากชิบหาย
อุ้ยเปิดมาก็สวยแล้วนะ
โอ้ ได้อยู่
โอเคนะครับเจเจได้
แล้วคุณไปฮิวให้ใครวะ
เอาก็ฮิวให้กูไงเพื่อนมึงกดไปกับกูจะฮิวให้ใครล่ะเอาเลยครับหลังจากคิวของเจเจไปแล้วนะครับรอบนี้ก็ต้องเป็นคิวของไอ้อุ้มนะครับมาดูซิว่าดวงมันจะเกลือหรือเปล่านะครับผมตอนนี้เนี่ยปืนที่ถูกตัดออกไปนะครับก็จะมี เอ็ม สิบสี่ ซองควงแล้วก็ปืนฮิวนะครับช่องแรกนะครับปืนที่เราจะได้เล่นคือปืนอะไรนะครับผม เอ เค ว่ะเฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ ได้ เอ เค อยู่ครับถือว่าดีครับถือว่าดีต่อไปปืนช่องที่สองครับผมมาขออย่าได้
โอ้โห
Barrett ก็พอละหรือแบบผมไม่เซียน Barrett ไง
เอาบาเดตให้อุ้มเมอร์นะ
<laughs> เฮ้ย
บาเดต
เฮ้ยถือว่าดีว่ะ
บาเดต
เอ็ม พี ศูนย์ เนี่ย
โอ้
เฮ้ย เอ เค กับ เอ็ม พี สี่สิบ ว่ะช่องที่สามนี่จะเป็นปืนอะไรโอ้ยทำไมปืนระเบิดมันอยู่สองอันเลยวะ ฮึบ
หาแล้ว
ฮึบ ฮึบ ช่องสาม ยู เอส พี โอ้โห ปืนอย่างกากเลยทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ปืนที่เราจะเล่นแล้วนะครับเซตของเยเจนะครับเป็น เอ็ม สิบสี่ ลูกซองควงปืนฮิวนะครับเซตของผมเป็นปืน เอ เค เอ็ม พี ศูนย์ แล้วก็ปืน ยู เอส พี นะครับผมมาดูซิว่าจะล่วงหรือจะรอดครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับพี่เจพร้อมยังครับผม
พร้อมนะครับท่านอุ้มพร้อมพร้อมยิงไก่
เอ อ มันต้องแบบนี้ดิ
ไปอย่าให้เสีย
ถ้าลงมาแบบว่าไม่เจอปืนเนี่ยทางใครทางมันนะท่านนะโอเคปะ
โอ้ยได้กูเจอแล้วของกูอ่ะปืน
เอ ออย่าเล่นปืนอื่นนะไม่ใช่ลงไปแล้วไปเจอปืนอื่นแล้วไปหยิบยิงเขานะไม่ได้นะ
หายแล้ว
เราต้องทำตาม challenge นะท่านเคปะ
โอ้อุเมอร์กูดีก่อนนะท่านเจอกันใหม่
เนี่ยสอง อ้าวเชี่ยมึงทิ้งกูเลยเหรอวะ เชี่ยละ
<laughs> ไปแล้วไปอยู่นะกูหาไม่เจอหรอกอุเมอร์
อ้อ ไอ้เจกูไม่เจอปืนเฮ้ย
เจอกันไหมชาติหน้าอุเมอร์
เฮ้ยมีตัวกู เชี่ยแล้ว
เบอร์ เอาให้หน่อย
ไอ้เจ
เอ็ม
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปด้วยกูไปด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปขอเปิดกุญแจไปด้วยดีกว่า
เอ็มซี ไม่เจอไม่ใช่ไอ้เหี้ยเอ็มซีกู
โอ้ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยระวังจังว่า ชิบหายแล้ว
ว่าแล้ว ไม่เจอไง
โอ้ยลูกสี่ลูกสองก็ได้ลูกสองกวางฮัลโหล
เจอปะ
ต้อง
มึงต้องไปวงฟ้าเจถ้ามึงไปวงฟ้ามึงเจอเลยเว้ยตอนนี้นะครับพวกเราก็แบบเอ้ยกูเจอ
แต่แม่งประเด็นจะเจอ
เอ เค แล้วเจอ่า อุ้มได้ เอ เค แล้วไงหนึ่งกระบอกกระบอกแรกมาแล้ว
เอา
เหลือแค่ เอ็ม พี สี่สิบ เฮ้ยเจกูเจอลูกซองควงลูกซองควงอยู่กูมาเก็บมาเก็บเร็ว
กระบอกเดียวก็ได้หรอว่า
เออเอาแค่กระบอกเดียวไว้ก่อนเว้ยเดี๋ยวเราค่อยไปล่ามันไงตอนนี้แบบว่าสู้ชีวิตจัดนะครับผมทุกคนเจเจมึงได้ปืนชาร์จเว้ยกูได้ปืนยิงไกลพวกเราแพ็คคู่ได้อยู่เจคือมึงก็ใช้ปืนแบบลูกซองใช่ปะ
ของใจ
ส่วนกูก็ใช้แบบว่าปืนไกลไงโค้งใส่กัน
เออว่ะอุ้มไม่
เออตามแผนอยู่
อุ้มไม่ฉลาดว่ะ
นี่เขาเรียกว่าช่วงต้นเกมไง
อยู่ไหนวะ
ตามมาตามมาเดี๋ยวพาไปเก็บ mark มันน่าจะหายละขี่ขี่ลงมาขี่ลงมาลงมาลงมา
แม่เอ้ยชีวิตกู
มาไงละมาไงละเห็นยังเห็นยัง ตรงบ้านไม้เลย
แล้ว
ขอแค่อย่ามีตัวดีดมาก็พอแล้วตอนนี้ถ้าดีดมาชิบหายแน่นอนมี เอ เค เจมยิงช่วยกูด้วยนะเจอย่าปล่อยกูตายนะเว้ย
เอาลูกของท่าน
ปล่อยกูตายเรียบร้อยเนี่ยเฮ้ยประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วเอาละครับตอนนี้คนก็ลดช้าเสียเหลือเกินนะครับ
โอ้ ไม่เป็นไร
สามสิบห้าคนแล้วนะครับผมพอได้อยู่นะ
ไปชิว ซองควงกระบอกเดียว
เออสองควงกระบอกเดียวทั้งเกมไงกับ
ก็ไหวอยู่ครับ
เอ เค ไงเฮ้ยมีตัวเจ้า
โอ
ไอเจไม่มีปืนไกล
้
รอดปะ
ใจเย็นนะ
เดี๋ยวกูจุกไหลหลังมันให้ มันอยู่สะพานอยู่สะพานอย่าเพิ่งขึ้นนะอย่าเพิ่งขึ้นนะ กูขึ้นให้กูหลอยให้กูหลอยให้ เดี๋ยวมันเจอพวกเราเว้ย
อยู่ตรงท้ายใช่ไหมท่าน
มันลงยังวะ มันลงยังวะ เออใช่ใช่
ไม่รู้ว่ะ
มันอยู่ข้างข้างบนสะพานเลย เอาตาย เอามันตายแล้วมันตายแล้ว
เอ้ย
เออ
รังแกคนมีก็ปืนก็บอกเดียว
จริงปืนชาร์จไม่มีไง
เดียว
เดี๋ยวมาดูศพมันดิมีอะไรบ้าง
เอ็นเอ็นเอ็นสี่ไหม
เออ
ขอแค่กระบอกเดียวพอ
ไปเอาไปที่อื่นกันเถอะตอนนี้ถือคนแล้วก็บอก
แม่
ไม่ไง
ชีวิตกู
เจมึงก็เป็นมือชาร์จให้กูไง
เออว่ะ
มึงเป็นมือชาร์จส่วนกูเป็นมือยิงไกลไงมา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 
แต่ศูนย์เอ แม่งกูก็มีหกสิบนัด
มานี่มานี่ มานี่มานี่
จอดไปสู้เดียว
เจเจมานี่มานี่มาแบ่งเอาไว้วอลกับยา ทำไมไม่เก็บลูกที่เหลือมีตัวนะไอ้เจ ทำไมไม่เก็บไอ้วอลลูกเอ้ยมีเอ้ยมีตัวข้างหลัง
เก็บดิ
อุ้ยดาวดาวดาวอุ้ยเกือบตายเกือบตายมาหน่อยมาหน่อยเร็วมาหน่อยเร็ว
ไปอ่ะ
ด้านล่างเลยด้านล่างเลยตรงไอ้วอลมันน่าจะเล่น เอ็ม สี่ เปล่าวะ ว้า
โอ้
มันไม่เล่น เอ็มสี่เจมันไม่เล่น
โอ้ขบวน
เอ็ม สี่ ข้างบนมา
โอ้ยมึงก็ให้
ข้างบนกับด้านล่าง เฮ้ยสะพานสะพานสะพานไอ้เจ
โอ้ยปืนไกลท่านเอาปืนถูกเยอะขึ้นมา
เฮ้ยมาเร็ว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 หลังไอ้เจ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูไม่มีปืนชาร์จ
โอ้ย
โอ้
เอาไป
ไอ้เวน
เอาไหม
โอเคครับผมเกมแรกแตกไปครับเรามีโอกาสแค่สองเกมก็พอแล้ว
โอ้นี่เกม ไอ้มาดูเกมที่สองนี้นี่หายากชิบหายเลย
เออสู้ชีวิตจัดเลยแม่งเอ้ย เจอแค่ปืน เอ เค
ไอ้ ปืนกูก็ได้เฮ้ยเสีย
โอ้โห แล้วแม่งมาโถมด้วยนะเมื่อกี้มาโถมเป็นสองตีเลยอะทำให้พวกพวกผมขิดไปนะครับทุกคน
มา มา มาเทียบตัวก็ได้
จริงถ้าจะมาโถมแบบนี้
โอ้โห
มันก็จะเกินไป เอาละครับผมรอบนี้เกมที่สองของเราจะเป็นเกมที่เราจะสู้ชีวิตอีกหรือเปล่านะนี่ผมไม่แน่ใจนะครับโอ้โหตอนแรกเนี่ยผมวางแผนกับเจเจว่าจะลงวงฟ้านะครับแต่ดูวงฟ้าแล้วแม่งเมืองพีคนะครับไปเมืองอื่นดีกว่ามะน่าจะดีกว่านะเจนะถ้าเราไปวงฟ้ากูว่าเราน่าจะขีดกว่าเพื่อนเราต้องไปเมืองอื่นก่อนว่ะต้องดีดไปที่อื่นเว้ยโอ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
มีมีตัวมีตัว มีตัวมีตัว
เราต้องลงและดีดเลยเว้ยเพื่อเพื่อเอาชัวร์ดีกว่าเราแบบฟาร์มของให้มันครบก่อนก็ได้นะ
มา
จริงๆเมื่อกี้แบบ เอ เค ผมก็น่าจะปาดตานะแต่แบบมันยังแรงไม่พอไงทุกคน
ดี มึงดีดก่อน
ดีดดีดดีดไปดิไปดิเอ้ยมันยิงแล้วไอ้เจ๊
ว้า
ชิบหาย ลงมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับผมมีตัวไม่มีตัวไม่มีตัวได้อยู่
กูไป โอ
โอ้โห้ เฮ้ยเจอปืนอะไรมาบอกกันด้วยนะเว้ย เราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ
มีแต่เดียวนะ
หวังว่ามันจะแบบไม่ดีดตามเรามานะถ้าดีดมาชิบหายบันเทิงเนี่ยเลยนะ
เฮ้ยเอ็ม พี
ใช่หรอ
ศูนย์
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเก็บท่าน
เอ็ม พี เอ็ม พี เอ็ม พี
สวยสวย
เอ็ม พี เอ็ม พี อยู่ตุ๊ดเออ
ได้เลยได้เลย
แต่ปืนกูอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเจมีตัวมาหากูไอ้เจด้านหน้ามีตัววิ่งวิ่งด้านหน้ามาแล้วมันฟาร์มของอยู่รีบวิ่งรีบวิ่งมันมาแล้ว
กู เอ้ย โอ้ชิบหายแล้ว
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
กูขอละกูขอน้อยแคมป์ก่อนนะล่ะ
เอ อกูได้ปืนแล้วไงเดี๋ยวมันเจอกูเดี๋ยวมันเจอกูตัวเนี้ยบอกเลย
เจอกันหน่อยท่าน ขอเอ็นสี่ตรงนี้
เฮ้ยเจมันขึ้นมาแล้วไอ้เจเฮ้ยดาวดาวดาวได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
ก็มาดีครับก็มาดีครับ
แต่กาว กูบอกก็ได้ว่าเกมนี้
เฮ้ย
เอ็มสี่ไปท่าน
เฮ้ยไม่มันมาอีกตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตายเจถอยเจ เจถอย หัวกูหลุดว่ะเพื่อน เจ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 ถอยไปดึงฝั่งสุดท้ายเร็วด่วนๆเลยไปไป
ขอขอขอจะไปก่อน
เจเจไม่มีปืนสักกระบอกเลยไกลประเด็นว่าต้องใช้ปืนฮิวแล้วแหละเจพอแบบดึงกูเสร็จใช่ไหมเพื่อนเออมึงก็ใช้ปืนฮิวไงเผื่อได้ยิงมันอยู่นิดนึงไง
โอ้เป็นที่แบบ โอ้
เออเฮ้ยตรงนี้เหมือนมีคนฟาร์มเลยว่ะใช่ปะ สุสานเหมือนมีคนฟาร์มเลยว่ะ
โอ้ยไม่มีปืนกูเลย
เฮ้ยเฮียขอดูดาวมีตัว เฮ้ยแต่ถ้าเราอยู่สุสานเราโดนสองทางด้วย ตอนนี้ไม่มีปืนสักกระบอกเลยไงที่จะช่วยได้มึงจะใช้ปืนฮิวยิงปะล่ะ
ก็ว่าแล้ว ไม่มีว่ะท่านกูมีแต่กูมีแต่กระบองฟาดได้อยู่ตอนนี้
อ่า โอ้โห แม่งเกลือกับเกลือเลย
กูได้แผนละ
แผนอะไรวะแผนนั่งแคมป์ฟาไปเรื่อย <laughs> สู้ชีวิตจัด และเกมนี้ไม่มีคะแนนตายแรกของวันด้วยนะถ้าลบก็คือลบจริงนะครับผมทุกคน
ต้องทิ้งนะอยากเก็บ
ไม่เป็นไรวะ ไปลงเก็บเครื่องบินก็ได้
ต้องทิ้ง
เผื่อเจอปืนสักกระบอกเจอปืนก็เจอคนนี่แหละ
กูอะไม่เจอ
โอ้โหกูว่ากูน่าจะเจอต่อแล้วว่ะเจ
ว่ามึงเจอคน
วิได้เหรียญห้าร้อย
ไอ้เหี้ย
ได้เหรียญห้าร้อยว่ะได้อยู่ เอาละครับผมเกมนี้ครับ
กูขอนั่งแคมป์ก่อนนะก่อน จำจำศีลก่อนตอนนี้
อ๋อคือแบบมันต้องจำศีลก่อนใช่ป่ะเจเราค่อยออกจากถ้ำไง
เออ
เราต้องจำศีลก่อนนะครับผมทุกคนมันคือแผน
มันเป็น มันเป็นทริคไง คือแผนคือแผน
มันคือแผนการคือแบบเราไม่ได้กลัวอะไรนะครับเฮ้ยทำไมพวกเราแม่งดวงแบบไม่มีเลยวะทำไมเกมนี้ลงมาเจอแค่มีศูนย์แล้วปืนอื่นไม่เจอเลยวะ
มันเรามี นั่นดิ
เออ เอ เค ดอกมาสักกระบอกก็ได้นะเพื่อนนะ
เจอไหม
ไม่เจอเลยว่ะ ว่าสักหน่อยได้จำศีลแน่นอนเลยว่ะเจ กูดูทรงแล้ว
กูว่าจำกูจำผิดเรียบร้อยแล้ว
กูได้จำศีลชัวร์โอ้โหแม่งปืนไม่มีเลยเนี่ยทุกคนดูนะ
ห้าเอ็ม
มันเป็น challenge ที่แบบว่ามันสู้ชีวิตเว้ยปืนไหนที่แบบว่าเราต้องการเว้ยมันจะไม่เจอเว้ยทุกคนถ้าแบบว่าตอนไหนที่เราแบบไม่ต้องการนะแม่งแบบโผล่มาเต็มคาราเบลเลยอะ
แต่แล้ว
กูว่ากูได้ใช้หมัดแน่เลยว่ะเจ
อย่า กูกูว่ากูจะเช็คกระบอกฟาดหัวอุ้มเออ
เออเอากระบองก็ได้นะเอากระบองกับดาบหนูไปซื้อดาบมาไว้รอเหรอ
ตอนนี้ เฮ้ย กระทะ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 ก็ได้นะ
เออ กระทาฟาดหัวดีนะที่ไม่มีช่องสี่
เฮ้ยปืนเอ้ยอุ้มเมอร์เมอร์ปืนยูเอส
อะไรวะ
บี ไง
ยู เอสบีโอ้โห
ยูเอส บีอ่ะ
มันจะยิงใครตายหรือเปล่า ยูเอสเอ้ยด้านหน้ากูมีตัว อุ้ยเชื่อแล้ว
เมื่อมึงแชมป์
ไปแล้วเจกูไปแล้วกูถอยแล้วเพื่อน
แชมป์
อยู่ไม่ได้
แชมป์
ทุกคนผมฟาร์มไม่ได้ครับผมผมไปแล้ว
ไอ้เหี้ยชุดตะวันเกมนี้
เฮ้ยมันอยากเห็นนะถ้าเห็นชิบหายนะ
ของเกม นะ
อุ้ยด้านหน้ามีตัวเฮ้ยมันไม่ฟาร์ม มันไม่เห็นกูเออมันเห็นกู
โอ้ยอูเบอร์ โอ้ย
อย่าดิเว้ย กูสู้นะ อุ้ยอุ้ยมันโดนตัวอื่นยิงสวยสวยขอบคุณมากเกี้ยวเอซีเป็นศูนย์ยิงให้เฮ้ยพี่ไม่ใช่อย่าไปยิงกูดิเพื่อนไปแล้ว ตาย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 เออจะรอดแล้วเพื่อนกูต้องรอดได้เจ
เบอร์มึงต้องรอด
ไว้ใจในตัวกูเจโอ้ชีต
น่าจะกิตตี้หนึ่งนะ
<laughs> เอ็งสู้ชีวิตจัดถ้าตกตอนนี้น่าจะประมาณยี่สิบแต้มมั้ง
แม่ง
ถ้าตายตอนนี้นะ
โอ้ยโซโล่เก็บโซโล่โซโล่สบายอยู่
ใช่ใช่ใช่ เจว่าแต่จำศีลในปืนสักกระบอกยังวะ
โอ้โหอย่าถามเลยไม่ได้สักกระบอกอ่ะตอนนี้
โอ้โหชิบหายแล้ว late game เล่นไงวะเนี่ย late game เอาปืนจากไหนยิงนี่
โอ้ยดาบกู
ชิบหาย
ดาบกู นินจานินจาก็ได้
เออ
นั่งแคมป์จับ
เอานินจาแบบว่านั่งนั่งแคมเอาดีกว่าเหรอเฮ้ยกูได้ตะบองเลยเจ
ขึ้นนะ แบงอูเปอร์วงแบงโอ้วงทำไรกูอ่ะดูดิโอ้โห
ไหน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 วงเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
มึงดูมึงดูกับใบกระบองกูดิจะเข้าวงไงดิ
เออ เรามีไม้ตะบองสองคนไงลุมฟาดมันเลยเว้ยไหว
โอ้โห
เชื่อกูดิ
โอ้โห
ไหวสบาย
เอ๊ะ
ไม้ตะบองสองคน
หวาดจะว่าเนี่ย
ไหวชิวละ เฮ้ยกูเจอเคแล้วมีหวังแล้วเจ มีหวังที่จะได้แชมป์แล้วเว้ย
กูไม่มีสัก
มีหวังแล้วเว้ยเอเคมาแล้วหนึ่งกระบอก เอ็ม พี สี่สิบ อยู่ไหน
มึงมีลูกซอง มึงมีลูกซองให้กูสักกระบอกไหม
เฮ้ยเดี๋ยวหาช่วยถ้าเจอเดี๋ยวบอกมันจะเจอหรือเปล่าแล้วแถวนี้
วิ่งไปหา
ไม่มีว่ะเจแถวนี้ไม่มีเลย
ว่าแถวนั้น โอ้ยชีวิตกู
เกมนี้ต้องสู้ชีวิตโอ้โหเจเจแม่งดวงซวยจัด
นั่งจำจิต นั่งจิต
ไม่เจอปืนอะไรเลยว่ะพี่เจผม
ตอน ไอ้ยาไปโซโล่แม่งเจอนะไปนึง
เออ พอมาเล่น challenge แบบไม่เจอเลยนะ <laughs> แล้วประเด็นเจเจจะได้หยิบปืน เอ็ม สี่ ไหมเนี่ย ไม่น่าจะแบบมีแววที่จะได้หยิบแล้วใช่ป่ะท่าน
ไม่มีอ่ะต้องตู้ม่วงอ่ะ
เออ เอ็ม สี่ ไม่น่าจะมีแววอ่ะเฮ้ย
ต้องตู้ม่วง
ตู้ม่วงเออว่ะ ตู้ม่วงปะล่ะ
ต้องตู้ม่วงอ่ะ
ไปตู้ม่วงปะล่ะ
ตู้ม่วงไงอ่ะ
ตู้ม่วงเหรอเออมันยังไม่ลงเลยนี่หว่า
ต้องรอตอนนี้
ใช่ใช่ต้องรอต่อไปเรื่อย
ถ้าจะให้นะ เอ้ยปืนไม่จำเป็น
เฮ้ยกูมีสูตรนะ
เกมนี้
มึงมึงมีเหรียญเท่าไหร่วะเจไม่กูมีพันสามว่ะถ้ากูไปแลกในตู้แล้วแบบมัน drop ปืนหนึ่งออกมาไงเผื่อแบบว่าได้ปืนดีๆนะเว้ยเอาปะ เดี๋ยวกูจะแบบว่าเฮ้ย
ว่า
มีศพตรงนี้ว่ะแป๊บนึง แป๊บนึงเว้ย โอ้โห เอ็ม พี ห้านี่หว่า
ครับแบบ
นึกว่าปืนอะไร เฮ้ยเจอ ยู เอส พี แล้วเจกูได้ปืนชาร์จแล้ว ยู เอส พี
เยอะ
แม่งจะยิงใครเข้าวะเนี่ยกูถามจริง ยู เอส พี เนี่ยนะ
ดูสภาพกูก่อนสภาพกูด้วยอุเมอร์
เอ อเจเจปืนไม่ต้องไงนั่นปืนมันเป็นแค่เทมเสริมเว้ย
แบบกูจูแบบเข้าวงแบบขั้นเทพให้ดู
เอ อจูเข้าวงแบบตึงๆเว้ยกูได้ปืนชาร์จแล้วเจกูมีปืน ยู เอส พี แล้วว่ะ
ดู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 การเข้าวงของกู
เออ
ดูไปตรงอย่างนะต้องเรียนไว้
เอาให้แบบตึงๆพาราเฟล อุ้ยบาเลต
อุ้ยเหรียญ
ขอเก็บไว้วอเฮ้ยเจกูได้
อุ้ย
เอ็ม สิบสี่ เอ็ม สิบสี่ อยู่นี่เจ
เฮ้ยอุปเปอร์มึงแวะให้กู
เออ
แวะให้กู
<laughs> อยู่อยู่กล่องนี้อยู่กล่องนี้อยู่กล่องนี้มึงมาเก็บดิกูรู้แล้วเจ
โอ้
เดี๋ยวกูไปเก็บชิปให้เว้ยเดี๋ยวกูเอาเหรียญไปใช่ปะแล้วก็ไปแลกชิปในตู้ไงตามแผนเลยเดี๋ยวเราไปนั่งแคมป์เลย
เออ
ปืนชงปืนชาร์จพร้อมแล้วมาเดี๋ยวกูไปแลกชิปไปรอในตู้มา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 
ไม่มีมีประดับตัว
ชิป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 มาชิปมาชิป
ทำไมกิมีกูคือ
ใช่ใช่
วะ
เอาชิปไปท่าน ไปเฮาเกมนี้เราต้องสู้ชีวิตไปด้วยกัน
เอ้ย อย่าทิ้งทอมสันก่อน
เอาเดี๋ยวครับผมผมจะคว้าที่หนึ่งให้ได้ครับโอ้ยลูกซองสองก็บอกเลยแต่เป็นเฮ้ยมีตัวมาให้เจเอามันปะนั่นนั่นนั่นอยู่อยู่บ้านไม่หมดอยู่บ้านรอจังหวะมันเฮ้ยมันวางกระดับระเบิดด้วยว่ะ
เฮ้ยเก่งครับ
เฮ้ยมันกระโดดแล้วมันจะกระโดดแล้ว กระโดดแล้วกระโดดแล้ว
เออจัง
มาแล้วมาแล้วมีตัวมาแล้ว
เฮ้ยจบมาจบมา
เฮ้ยเฮ้ยมันจะขึ้นชาร์จมันจะขึ้นชาร์จ
เมื่อ
เจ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 กูวางกระดับระเบิดก่อน
เต็มพร้อมไหม
วางกระดับระเบิดแล้ว
แล้วนานแล้ว
มันรู้แล้วมันรู้แล้ว
นานแล้ว
มันวิ่งมันวิ่ง อุ้ยดาวดาว
สวยสวย
Double kill.
สวยสวยต้องต้องต้อง
เฮ้ยมันนึงนั่นตรงตู้เปล่าวะ
เดี๋ยวแม่กูแม่กูกูอยู่กูอยู่กูอยู่โซ่
มันสองตัวมันสองตัวเฮ้ย
กูดูตัวให้
มันอยู่บนบ้านไม่หมด บนบ้านไม่หมดเลย
น้องมายัง
ยัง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  อ้างโดนแน่
กูดูตู้ตู้ให้อยู่ กูดูตู้ตู้ให้อยู่กูดูตู้ให้อยู่ท่าน
เฮ้ยยิงหัวไม่ได้วะ
เฮ้ยต้องเข้าวงว่ะ
ไอตัวนี้น่าจะมีซองควงนะไอตัวที่กูยิงตายเมื่อกี้ ซองควงชัวร์แน่เลยว่ะ หนักมันคนละมุมดิเจเฮ้ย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 มันมันโดดแล้วมันโดดแล้วมันโดดแล้วเออมึงมึงมึงด่าฝั่งนู้นไหม
กูดักตรงนี้ให้ เฮ้ยเอ้ย
เดี๋ยว นี่ยัง
อยู่กับกูอยู่กับกู
เอาเดี๋ยวดิ
นี่แหละอยู่อยู่อยู่ดังด้วยขาว
เฮ้ยสองตัว ยิงใครวะน่ะ
เจาะเจาะเจาะ
Triple kill.
ดาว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  ไป
ดาวปะดาวปะเฮ้ยไม่มันคนละตัวมันคนละตัวนี่นี่ไงไอตัวเนี้ยเฮ้ยไปไปไปเข้าวงก่อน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 กูเหลือกระสุนแค่ห้าสิบเอง
เฮ้ยตัว เฮ้ยดาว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 
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนพวกเราไปเข้าวงก่อน challenge พวกเราต้องได้ที่หนึ่งไอเจมีตัวด้านหลังมึงโคโน่โคโน่
เมื่อมีตัวมีตัวมีตัว
ตรงรั้วเลย
ดาวดาวดาวตายตายตาย
เฮ้ยสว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 ย
ไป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 
ไอเจไอเจมีตัวมีตัวอยู่บนหัวกูเลย
ตรงไหนตรงไหนตรงป้อมบ่
มึงต้องเดินล้อมา ไม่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 มันอยู่แถวแถวตรงถนนอะเสียงมันยิงจากตรงถนนเว้ย เราต้องรอมาฝั่งนี้แต่มันมีตัวโดดใหม่ด้วยมันอยู่แถวแถวนี้แหละด้านหน้ากูไม่กะเออไอตัวที่มันดึงกันเมื่อกี้
น่าจะตรง ใช่ไหม
โดดใหม่ด้านหน้าเลย
เฮ้ยกูไปเก็บปืน
สะพานชัวร์เลยว่ะ อ๋อนี่ไงมันวิ่งแล้ว โอ้ยด้านหน้ากูนี่ว่ะ
เนี่ย
ไม่ใช่สะพานเจโล่งๆเลย
เฮ้ย
หันหน้าไปเจอเลย
โคโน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 
มันอยู่ตรงแถวหินอะเออหลังหินอะ
หลังหินหลังหินหลัง
เฮ้ยเฮ้ย ด้านบนยิงระวัง
แต่มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
เดี๋ยวรอวัดหัวมันเอง
ตรง
เออมันอยู่ตรงไอ้วออะ ดาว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 ขอทำก่อนขอทำก่อน
โอ้ยน้องน้องน้อง
Quadra kill.
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด หลบนะหลบนะมึงมียาปะมียาปะ เดี๋ยวกูเล่นเองเจกูเล่นเองกูเล่นเอง เดี๋ยวกูดักรอให้ เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันจะพันหัวกูมันจะพันหัวกู มันไม่ยิงว่ะ มันเล่นในซีแปดศูนย์กูมีระเบิดกูกูมีระเบิดสองลูกเอามานี่มานี่มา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 เจ
กูต้องอยู่หลังเต็นท์อ่ะ
เฮ้ยเด็กมันรู้หน่อยมะพวกเราเป็นใครมา
เอาดิ
เฮ้ยมันเข้าไปบ้านไม้มันเข้าไปบ้านไม้
เฮ้ย กับกูกูกับกู เดี๋ยวกูมาตรงนี้
ได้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  มึงดักฝั่งดูไว้นะกูจะปาระเบิด
เฮ้ย มัน มันระแวงเหรอท่าน
เออมันกลัวเราอ่ะมีแค่ปืนในเคเพื่อนกลัวเหรอ เฮ้ยหัวแตก ไอ้เจเหลือมึงคนเดียวแล้วเจ เฮ้ยมันยิงหัวกูไฮไลท์เลย เจ เดี๋ยวไว้ตรงหินเพื่อน ดักมันดักมันหน้าหน้าหน้าห้องน้ำห้องน้ำเห็นปะเฮ้ยมันดันมาว่ะมันจะเล่นระเบิดมันจะเล่นระเบิดเอ้ยมันเอ้ยมันจะวัดหัวว่ะ เรานั่งสแนปยิงได้ปะ หลบตรงเหลี่ยมหินอะโอ้ยเมื่อกี้ไม่น่าเปิดหัวมาเลยว่ะมันรอยืนเล็งนี่ว่ะน่าจะรอจังหวะใกล้ว่ะเสียดายเอาระเบิดมาแล้วมาดิ
ได้ได้
มาดิ
แต่ของกูไม่มีเอวอเพื่อน
เออ <laughs> มันดันมาแล้วไงแล้วมันไม่กลัวไง มียาปะเจมันจะเอา มันดันมาแล้วว่ะเฮ้ยมันจะเอาเจปาดเลยเจ ส่วนให้มันรู้เขา ว่าใครคือโนหนึ่งเอามันเจสวยเจ เปลี่ยนปืนแล้วท้อ <laughs> เข้าไปเถอะเย็นแล้วแกนว่ะ
เอ้ย
เชนไม่ธรรมดาว่ะ
แม่ง ถ้ากูได้ลูกซองนะ
<laughs>
ยังไงก็ตายหน่อยเฮีย
เอ้ยอย่างไรก็ได้ที่สองเอาดิ ไม่คุ้มตรงไหนเอาปากกามาวงมาดิครับโคตรตึงอะครับผม
คุ้มคุ้ม
โอเคนะครับผมทุกคนสำหรับวงล้อปืนมรณะของเราก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ
โอ
อี พี ที่หนึ่งนะครับผมกับเจเจก็สู้ชีวิตจัดนะครับผมทุกคนเกือบไม่รอดนะครับแต่ก็ได้ที่สองอยู่เกมแรกคือเราอ่อนให้ไงทุกคนมาจริงเกมที่สองนะครับผมเอ้ยก็ถือว่าได้อยู่นะบวกทุกเกมเลยนะครับผมวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมฝากกันกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม
้ ทุกคนท่านไหน
เจอกันใหม่นะครับ
อี พี นะครับอีพีหน้าครับจะเป็นใครก็มาดูกันนะครับ
อีพีหน้าครับ